วันที่ 8 ธันวาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 2 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสงบสุข การก้าวข้ามความดี ความชั่ว คือประตูเข้าสู่เต้า แนวคิดของประโยคที่ว่า คนทั่วหล้ารู้ว่ามีความงาม เหตุเพราะมีความอัปลักษณ์ ทำให้เราเข้าใจว่า โลกคือองค์รวมหนึ่ง สรรพสิ่งแฝงเร้นด้วยหยินและหยาง เมื่อมีการยอมรับและความเข้าใจเช่นนี้ จะนำความหมายใดมาสู่ชีวิต ความหมายนี้อยู่ที่การทลายการยอมรับและความเข้าใจที่ถูกจำกัด จึงได้ดื่มด่ำกับอิสระเสรีของชีวิต อันที่จริง ความทุกข์ทรมานทั้งหลายในชีวิต ล้วนมาจากการยอมรับและความเข้าใจที่ถูกจำกัด เป็นการจินตนาการตามมุมมองเชิงอัตวิสัยของตน แบ่งแยกโลกที่เป็นองค์รวมออกจากกัน อยากได้สิ่งที่ตนรู้สึกว่าดีงาม ไม่อยากได้สิ่งที่ไม่ดี ดังนั้นการยอมรับและความเข้าใจที่ไม่สมดุลจะนำความทุกข์ทรมานมาสู่ชีวิต ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 22 ได้กล่าวถึงความทุกข์ 4 ประการ ที่มาจากการยอมรับและความเข้าใจที่ถูกจำกัด 1. ผู้คิดว่าตนรู้จึงไม่กระจ่าง ผู้ที่ชอบอธิบายว่าตนเองเป็นทุกข์ ผู้อื่นไม่เข้าใจ ปัญหาในการยอมรับและความเข้าใจของเขา คือการวางตนเป็นตัวละครเอกโดยไม่รู้ตัว นำเสนอตนเองอย่างต่อเนื่อง กลัวการถูกมองข้าม แต่ยิ่งจงใจแสดงออกมากเท่าไหร่ มักยิ่งถูกผู้อื่นมองออกได้ง่าย เพราะสิ่งที่เน้นย้ำอย่างต่อเนื่อง มักเป็นสิ่งที่ขาดแคลนที่สุด อันที่จริงแทนที่จะเสียเวลาอธิบายตนเอง มิสู้ใช้เวลาไปกับการเติบโต ดังนั้นหากไม่รู้ในจุดนี้ ยิ่งอยากแสดงออกมากเท่าไหร่ ยิ่งไม่ได้รับการยอมรับ ชีวิตจะไม่เป็นทุกข์ได้อย่างไรเล่า 2. ผู้ที่คิดว่าตนถูกต้อง ไม่ได้รับการยกย่อง ผู้ที่คิดว่าตนถูกต้องเป็นทุกข์ เพราะไม่อาจโอ้อวดได้ ปัญหาในการยอมรับและความเข้าใจของเขา คือมักคิดว่าสัจธรรมอยู่ในมือของตน คิดแต่จะปกป้องมุมมองของตนเอง ไม่สามารถยอมรับโลกภายนอกอย่างอ่อนน้อมได้ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงฟังความข้างเดียว และมืดบอด ไม่สามารถฟังอย่างอ่อนน้อมเพื่อความแจ้งกระจ่างได้ การยอมรับและความเข้าใจที่ถูกจำกัดนี้ เพิ่มโอกาสชนกำแพง เสียโอกาสในการพัฒนา ชีวิตจะไม่ทุกข์ได้อย่างไรเล่า 3. ผู้ที่อวดตนมิได้สะสมความดี ผู้ที่โอ้อวดความดีของตนเป็นทุกข์ เพราะไม่มีคุณงามความดี ปัญหาในการยอมรับและความเข้าใจของเขาคือ เมื่อทำอะไรสักหน่อยก็ต้องป่าวประกาศ แต่กลับไม่พูดถึงข้อบกพร่องและความล้มเหลวของตน เมื่อมีผลงานสักหน่อยก็โอ้อวด แต่กลับมองไม่เห็นความพยายามและบุญคุณของผู้อื่น นี่คือจุดบอดใหญ่ในการยอมรับและความเข้าใจ นั่นคือการขยายตนเอง บีบคั้นผู้อื่น ยึดติดกับอดีต และมองข้ามอนาคต ดังนั้น ยิ่งเขาคิดครอบครองผลงาน ผลลัพธ์คือเขากลับยิ่งไม่มีผลงาน ชีวิตจะไม่เป็นทุกข์ได้อย่างไรเล่า 4. ผู้ที่พยองตนไม่อาจยั่งยืน ผู้ที่ลืมตัวใช้อำนาจบาตรใหญ่ เป็นทุกข์เพราะความไม่ยั่งยืน ปัญหาในการยอมรับและความเข้าใจของเขาคือ ตนเองมีความสามารถ แต่เผลอขยายบทบาทของตนได้ง่าย มองข้ามการช่วยเหลือของส่วนทั้งหมด และเพื่อนร่วมงาน เมื่อมีการยอมรับและความเข้าใจเช่นนี้ 1. ทำให้ผู้คนรังเกียจได้ง่าย ยิ่งอยากสู่อยู่สูงเท่าไหร่ ผู้อื่นยิ่งอยากโค่นล้มเขา 2. ประมาทศัตรูและกระทำการบุ่มบามได้ง่าย มักก่อให้เกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่ ระหว่างบุกโจมตี ดังนั้นยิ่งเขาอยากยั่งยืนเท่าไหร่ เขาอาจไม่อาจยั่งยืนได้ ชีวิตจะไม่เป็นทุกข์ได้อย่างไรเล่า การยอมรับและความเข้าใจที่ถูกจำกัด คือภยันตรายที่แฝงเร้นอยู่ ต้องชำระล้างเท่านั้นจึงเป็นอิสระได้ นอกจากนี้ ระดับการยอมรับและความเข้าใจต่ำเท่าไหร่ จะยิ่งถูกอารมณ์ควบคุมได้ง่าย ดังนั้นจึงใช้ความชอบของตนเป็นมาตรฐาน อยากได้แต่สิ่งที่ตนคิดว่าดีงาม เมื่อเรียกร้องแล้วไม่ได้จึงเป็นทุกข์ ดังนั้นความหมายของการทำความเข้าใจประโยคที่ว่า คนทั่วหล้ารู้ว่ามีความงาม เหตุเพราะมีความอัปลักษณ์ คือการตระหนักรู้อย่างเต็มที่ว่า เต้าคือส่วนทั้งหมด ความงามและอัปลักษณ์ล้วนมาจากจิตของคน อย่ามีจิตที่แบ่งแยก ต้องสังทัดการมองเห็นความจริงจากด้านกลับ ทันทีที่ทลายการยอมรับและความเข้าใจที่ถูกจำกัดได้ อิสระเสรีของชีวิตจึงกลับมา อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 8 ธันวาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2499